สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพ่อพ่อกับซ่องสนีป่าเด้อเมื่อนี้เฮามากินดองพี่น้องเอ้ย กสิได้ยินแบบว่าเสียงเพลงคึกคืนแหน่จักหน่อยเนาะ
เกี่ยวกันได้
อืมใครแน่ ตอนนี้กำลังนั่งกินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
นี่นะเขาจะเปิดเพลงลาว นี่ต้นนี้นะ
กำลังตอนนี้กำลังสิแห่เคยมาพี่น้อง ตอนนี้กำลังแห่พี่น้อง เฮ้ยคือหลาดอันเดียวหนึ่ง หลาย <laughs> เจ้ โอ้ครับ ครับเวลาสาว ตอนนี้กำลังหลัดเคยพี่น้อง กำลังหลัดเคยเคยกำลังแต่งตัวอยู่ทางนั้น บรรยากาศในงานบรรยากาศในงาน เขาสิมอมเหล่ากัน ตอนนี้กำลังสิลัดเคยพี่น้อง เคยกำลังแต่งโตเคยประธานมา เจ๊ก็เล่ากะลัด เจ๊ก็เล่ากับลัดเคยคือกันพี่น้อง ในงานพี่น้อง ตอนนี้กำลังคึกคืนตอนนี้กำลังคึกคืนในจักหน่อยพี่น้อง เจ้าบ่าวกำลังแต่งตัวอยู่ทางหน้าพี่น้อง อยากให้เจ้าบ่มีหมู่บ่ อันนี้เพิ่นสิลาดพี่น้อง เอาผ้าแพรลาด แต่งงานแบบว่าประเพณีประเพณีลาวพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็สิคึกคืนในจักหน่อย แบบบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ พี่น้องเอ้ย แต่นี่ก็ยัง เป็นวัดอยู่
เขาจะไปยิง อย่าแสดงตัวแห้ง
อย่าบ่าวยังแต่งตัวอยู่โซนนั่นพี่น้องเอ้ย
ไปยังไงอ่ะ
ว่าถ้าได้แห่มา
เป็นอะไร ไปอิงกูไปเออ โอ้ยโอ้ยยังปากขา เขาก็ถ้าขึ้นก้านพัก ที่เมื่อแล้วบ่ อิ่มแล้วเมื่อแล้วบาทนี้เอออิ่มแล้วก็เมื่อแล้ว ยินบ่ สนอแต่บ่สนองบ่
รอถาเจ้าบ่าวบ่มาจักเถื่อ สงสัยเจ้าบ่าวในแฮกสิรอบ่จักรอรุ่นนำกัน นี่สิเป็นเจ้าสาวพี่น้อง เฒ่าแก่แล้วก็เจ้าสาว เจ้าบ่าวยังบ่เห็น กำลังสิมาพี่น้องกำลังสิมา อันนี้ ตอนนี้ประตูมีอยู่สามสามด่านพี่น้อง กำลังยืนลาดอยู่ เคยมาแล้วพี่น้องเคยมาแล้ว กำลังแห่เคยพี่น้อง
เดี๋ยวต้นหักครับสู่ก็ได้เสียมาว่าเจ้าสาวสิบ่ได้บ่ได้กินได้ยากเดี๋ยวต้นหักครับสู่ก่อน คนต่อไปก็คือเคยเอารับนี้ก่อนเคยจักหน่อยจักหน่อยหอมปากหอมคอ เจ้าบ่าว
หลายหลายเลย
แม่น้อยตอนนี้กินน้ำ
มาไปถ้าเดือดมาต่างมาแปลเลยเนาะ
หมู่เจ้าบ่าวจักหน่อยจักหน่อยเอาจักหน่อย ต้นหักครับสู่ เอา ก่อนจักหน่อยดี ใช้เราเคยได้สามารถมึงได้สิกินได้เบิ่งเราเคย เอาเข้ามาเลยนะ
ภาพในงานพี่น้อง ภาพในงาน
นี่เด้นี่น่ะในมือนี่น่ะ
อันนี้จะเป็นโต๊ะจด จดเงินค่าซอยดองพี่น้อง
แล้วหนังเขาจะก่อน
เฮาก็จังหน่อยเฮาจังสิไปซอยดองคือกันพี่น้อง <coughs> บรรยากาศในงาน
มึงจักสิเมื่อวาน กับบ้านยอกบ้านเหลือง เกียร์เขาเอาแต่กัน
บรรยากาศในงาน
เยี่ยมขึ้นเด้ เนี่ยน่ะเอามา คนละสองแสน
ตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าพักผ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาขึ้นไปถ่ายบ่ได้คือแบบว่า มันมันแคบเนาะเพิ่นเลยปิ่นหน้าไปทางพุ่นก็บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
บ่มีเขาบ่เป็นเสียงดอกกัน แต่ว่าใส่กับมันเป็นที่ให้
คลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้ซอยดองแล้วเฮาก็สิเมื่อคือกันพี่น้องเอ้ย สบายดี